สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ สิบเจ็ด นะครับผม สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้ก็นะครับผมเป็นคลิปนะครับมาแสดงความดีใจพูดคุยกันถึง เรื่องนะครับผมเรื่อง แนวทางของรัฐบาลไทยนะครับผม นะครับผมดีใจมากครับผมขอกล่าวว่าดีใจกับตนเองและก็กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับตั้งแต่วันที่ สอง มกราคม หกแปด เป็นต้นมานั้นนะครับผม มาถึงปัจจุบันวันนี้ นะครับผมทางเรานะครับผมทางผมเองนะครับผม มีความดีใจมากครับผมเพราะว่ายังไม่เคยหลุดเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่ต้นปีมานี้ นะครับน่าจะเป็นงวดที่ นะครับครั้งที่สิบ สิบห้านะครับครั้งที่สิบห้าแล้วนะครับหรือเปล่านะครับผมแต่ยืนยันว่ายังไม่เคยหลุดเลยนะครับผมนะครับ นะครับ ก็ดีใจมากครับผม เมื่อวานนี้ผลเป็นอย่างไรนะครับผลเป็นอย่างไรนั้นเมื่อวานผลที่ออกนะครับผมผลที่ปรากฏว่าออกมาแล้วนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับผม แปดหกห้านะครับผมล่าง หกสามนะครับล่างหกสาม นะครับ ของเราก็นะครับผม ได้ไปที่นะครับผมได้ไปที่หกห้านะครับหกห้า ส่วนของนะครับล่างนั้นนะครับผม ผมให้ไปที่นะครับผม เก้าสาม ชุดเดียวครับผมเก้าสามชุดเดียวนะครับ ก็ปรากฏว่าออกหกสามนะครับ นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับยังเข้าบนอยู่นะครับยังเข้าสองที่นั่งบนอยู่นะครับ ผมก็มีความดีใจมากๆครับผมนะครับ นะครับ ก็นะครับผมอยากนะครับผม บอกพี่น้องว่านะครับผม ต้องเปิดใจครับผมถึงแม้ว่าช่องเราจะเป็นช่องเล็กๆครับผม ก็ถือว่านะครับเข้ามากด ไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าไว้นะครับผม นะครับ ช่องเล็กหรือช่องใหญ่ก็ขอให้เปิดโอกาสตนเองนะครับผมกดติดตามผมช่องเล็กนาคราชครับผมนะครับ นะครับไว้ นะครับเราก็จะนะครับผม เราก็จะ ไม่พลาดคลิปหรือแนวทางดีๆใดๆนะครับผมไม่พลาดคลิปหรือแนวทางดีๆใดๆ นะครับ เพื่ออะไรครับผม เพื่อเราจะได้นะครับผมเพื่อเราจะได้ นะครับนำแนวทางของผมนี้นะครับผมไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นอื่นที่พี่น้องชื่นชอบอยู่แล้วนะครับผมเป็นอีกช่องทางหนึ่งทางเลือกหนึ่ง ซึ่งผลงานของเราก็นะครับก็ถือว่าดีมากนะครับก็ถือว่าดีมาก นอกจากขนมไทยแล้วนั้นนะครับผม ก็นะครับผม นะครับแนวทางของหน่อยก็ให้ทุกวันนะครับ หน่อยนั้นนะครับผมผลงานก็นะครับตลอดทั้งปีนะครับตลอดทั้งปี ก็เดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับตามที่ผมได้เรียนแจ้ง เอฟ ซี พี่น้องไปนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานก็เข้าไปทั้งหมดนะครับผมห้าคู่เจาะนะครับห้าคู่เจาะ นะครับผมแล้วก็สายออกกำลังกายนั้น ก็เดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับผม นะครับไม่ว่าจะเป็นสายออกกำลังกายหรือว่า คู่เจาะนะครับหรือว่าคู่เจาะนั้นผมเองนั้นนะครับผมพยายามคัดสรรให้กับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านเต็มที่นะครับผม นี่คือนะครับผมแนวทางของหน่อยนะครับ ส่วนแนวทางของนะครับลาวพัฒนานะครับ ก็นะครับผม สามสัปดาห์รวดนะครับสามสัปดาห์รวดยังไม่หลุดเลยนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับ นะครับก็วันที่ สิบห้า สิบห้าก็ได้ไปที่ สี่หกและหกสองนะครับ นะครับ บนและล่างนะครับสายเหนือนะครับผมนี่คือแนวทางนะครับแนวทางของลาวพัฒนา นะครับ ก่อนหน้านู้นก็นะครับก่อนที่จะ หกสี่ หกสอง ก็สามสี่นะครับสามสี่แล้วก็ ศูนย์สามนะครับ นะครับก็ยังไม่หลุดเลยนะครับผม ก็ถึงได้นะครับมานะครับผมอัดคลิปแสดงความดีใจพร้อมทั้งแนะนำตัวตน บอก เอฟ ซี พี่น้องที่มาเห็นคลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องเลขราชเข้าไว้นะครับผมนะครับผม นะครับก็นะครับผม ผมตอนนี้ผมกำลัง คำนวณอยู่ครับผมส่วนลาวพัฒนาเมื่อวานผมทำลงคลิปไปแล้วนะครับผมทำลงคลิปไปแล้วก็ไปดูด้วยนะครับไปดูได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมผมก็นะครับผม จะแจกสูตรนะครับแจกสูตรนะครับเดินยาวๆดีๆให้ชมนะครับผม นะครับสักสูตรหนึ่งนะครับผม นะครับสักสูตรหนึ่งสำหรับลาวพัฒนานะครับ พร้อมทั้งนะครับผมก็จะทำนะครับให้ฝากชมในไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดของ ของวันนี้นะครับช่วงประมาณสัก เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะครับถึงบ่ายโมงประมาณนี้ครับที่ผมไลฟ์สดเพราะผมกลับบ้านเลิกงานไปก็เที่ยง เที่ยงผมก็กลับนะครับผมนะครับ นะครับทุกๆแนวทางที่ผมกล่าวมานี้นะครับความเป็นจริงแล้วก็มีเข้ามีหลุด แต่สถิตินั้นนะครับผมเราพูดตามสถิติและพูดตามความจริงก็คือเข้ามากกว่าหลุดนะครับ นะครับเพราะนั้นถึงเรียกว่าแนวทางนะครับผมถึงว่าเรียกว่าแนวทาง นั่นอยากให้ เอฟ ซี พี่น้องเปิดใจนะครับและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ขอให้ทางช่องได้มีโอกาสได้เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน นะครับ ในการนำไป นะครับเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นก่อนที่จะใช้งานนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็นะครับผม ขอนะครับผมแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี พี่น้องและกล่าวคำว่าขอบคุณครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์อยู่แล้ว หรือว่าที่กำลังจะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอทุกคลิปทุกครั้งที่ผมได้ วางแนวทางให้นั้นเป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน เมื่อนำไปใช้งานแล้วก็ขอให้เกิดประโยชน์นะครับประสบผลสำเร็จทุกประการตามที่พี่น้องปรารถนา ท้ายนี้ก็ขออวยพรทุกท่านโชคดีครับผม ร่ำรวยกันทุกท่าน สวัสดีครับ